วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ยินดีต้อนรับคณะศึกษานิเทศ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกด้วยความยินดียิ่ง การนิเทศติดตามผลการบริหารจัดการศึกษาตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ได้ปฏิบัติตามนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โดยเน้นให้ผู้เรียน เรียนดีมีความสุข เน้นหนักในการทำงาน ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ด้วยแนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน 8 วาระงานพัฒนาอาชีวศึกษา 1. ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา 2. พัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครอง 3. ยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง 4. พัฒนาระบบการเทียบระดับการศึกษาและคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษา 5. พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการศึกษาและการทำงาน 6. สร้างช่างชุมชนเพื่อให้ประชาชนมีอาชีพเสริม 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ช่างชุมชน 7. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคลและการบริหารจัดการ 8. เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ได้สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากร ร่วมประชุมแนวทางความร่วมมือ MOU การป้องกันและแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนและนักศึกษา จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมโครงการปลุกพลังนักเรียนอาชีวศึกษาพิษณุโลกโตไปไม่โกง รณรงค์เรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน ปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และไซเบอร์อย่างสร้างสรรค์ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมด้านการป้องกันโรคติดต่อ นำโดยยุงลายภายในสถานศึกษา 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก จัดการเรียนการสอน โดยเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ในรูปแบบ Active Learning จัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพสเต็มศึกษา และกิจกรรมประยุกต์ใช้ภาษาอังกฤษกับ coding พัฒนากระบวนการเรียนรู้และการวัดผล ประเมินผลฐานสมรรถนะ พัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านซอฟต์พาวเวอร์ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจ ผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออม โดยการจัดโครงการฟินดี We Can Do ซีซั่น4 กิจกรรมกระตุ้นการออมเงิน จัดการทดสอบระดับชาติด้านอาชีวศึกษา และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้นำความรู้และทักษะเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะวิชาพื้นฐาน 3. การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคลในระบบ RMS และสท02 ออนไลน์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการติดตาม เยี่ยมบ้าน เพื่อแก้ปัญหาการออกกลางคัน 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก เปิดสอนหลักสูตรระยะสั้น เชื่อมโยงการจัดการอาชีวศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และระบบทวิภาคี ร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดการอาชีวะอย่างเข้มข้น เพื่อการมีงานทำ ขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ พัฒนาสมรรถนะอาชีพ โดยการ Reskill Upskill และ New Skill ให้ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งผู้สูงอายุ โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการด้านอาชีพ ทั้งผู้เรียนอาชีวศึกษาและประชาชนทั่วไป 5. การสนับสนุนวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พัฒนาครูให้มีความพร้อมด้านวิชาการ และทักษะจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ส่งเสริมสนับสนุนการวัดสมรรถนะครูด้านการวัดและประเมินผล พัฒนาขีดความสามารถของครูและบุคลากร ให้มีสมรรถนะที่สอดคล้องและเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนการทดสอบสมรรถนะครูและบุคลากรด้านภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารในการทำงาน เร่งรัดการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากร ควบคู่กับการให้ความรู้ทางด้านการวางแผน และการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม 6. พัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน ด้วยระบบบริหารจัดการ RMS แจ้งข้อมูลข่าวสารภายในกลุ่มไลน์วิทยาลัย และเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์ภายนอก ผ่านแฟนเพจวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก สื่อสารข้อมูลเชื่อมโยงกับหน่วยงานหลักด้วยระบบ ID PAN และสท02 ออนไลน์ พัฒนาระบบจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรทางการศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมมาตรฐานทางจริยธรรม และปลุกจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ 7. การขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติ ทางวิทยาลัยได้สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษา และแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติมาโดยตลอด โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้บริหารวิทยาลัย และครูร่วมกันติดตามความเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อน และยกระดับคุณภาพการศึกษาของวิทยาลัยที่รองรับการเปลี่ยนแปลงนั้น การขับเคลื่อนการดำเนินงานพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะของสถานศึกษา คณะผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่จัดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มภายในวิทยาลัย ได้ร่วมกันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการสร้างพฤติกรรม และบ่มเพาะนิสัยในการลดการสร้างขยะ คัดแยกขยะ การจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนบูรณาการ และสอดแทรกเรื่องการจัดการขยะในรายวิชาต่างๆ อย่างเป็นระบบทุกระดับชั้น เพื่อให้นักศึกษารู้จักประเภทและปลายทางของขยะ และสีมาตรฐานของถังขยะ 4 ชนิด มีการปรับปรุงตู้กดน้ำดื่ม จัดการระบบถังขยะแบบแยกประเภท โดยติดป้ายและใช้สีของถังขยะตามมาตรฐาน พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหาร ปรับเปลี่ยนมาใช้ถ้วยกระดาษชานอ้อย และทำจุดแยกเศษอาหารให้นักเรียนนักศึกษา มีจุดบริการตู้กดน้ำให้นักเรียนนักศึกษาและบุคลากรในวิทยาลัย ได้นำขวดน้ำมากดน้ำดื่ม เพื่อลดการเกิดขยะจากขวดพลาสติก วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก เข้าร่วมกิจกรรมตามนโยบายของจังหวัดพิษณุโลก อาทิเช่น กิจกรรมอาชีวะจิตอาสา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินี จัดเก็บขยะและทำความสะอาดบริเวณริมแม่น้ำน่าน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา